เอ้ชุติมา อวดลุคบาร์บี้หลังเป็นโสดเต็มตัวดูเด็กกระชากวัยสวยว้าวมาก ยังคงเป็นมหากาพย์ดราม่าเมื่อ ฟรองก์สุภกิจ ร้องเพจสายไหมต้องรอดว่าอดีตเฟ้นรุ่นพี่ เอ้ ชุติมา ไม่ผ่อนบ้านรถต่อแถมซ่อนรถจนตอนนี้ตนเองต้องเสียเครดิตก่อนมาเคลียร์ใจ กลางรายการโหนกระแส ปัจจุบันนักแสดงดัง เอ้ชุติมา อายุ ห้าสิบห้า ปี เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมา เปิดภาพล่าสุด เอ้ชุติมา อวดลุคบาร์บี้หลังเป็นโสดเต็มตัว ดูเด็กกระชากวัยสวยว้าวมาก ซึ่งงานนี้รายการคุยแซบโชว์ก็ได้อวดลุคบาร์บี้ของ เอ้ชุติมา ที่ดูน่ารักเข้ากับเทรนด์ตอนนี้สุดๆงานนี้เธอจะสวยขนาดไหนเราไปชมพร้อมกัน